นะวันนี้เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่อำเภออะไรนะครับ นะครับ เรามาที่สวนกุหลาบของพี่นะเดี๋ยวเรามาถามชื่อครับว่าพี่เขาชื่ออะไรนะและนามสกุลอะไรและทำกุหลาบไว้นะเป็นยังไงบ้างนะครับนะพี่สวัสดีครั้งนึงครับพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อบุญส่งวังหิน
พี่บุญส่งวังหินนะครับ
ได้แค่3 ครั้ง
3 ครั้ง กี่วันฉีดครับ
7 วันที่
7 วันฉีดครั้งหนึ่งครับแล้วผสมเยอะไหมที่ใช้
ก็15 ซีซีประมาณ20
15 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก่อนใช้นะครับเป็นยังไงบ้าง
ตอนก่อนใช้มันก็เป็นพื้นธรรมดาแต่มันไม่ค่อยแตก
อ๋อ
แตกเป็นโคนใช้ย่ออื่น
ก่อนใช้ก็คือพื้นทั่วไป
จ้ะ
นะมันไม่ค่อยแตก ครับแล้วใช้สมแดงแล้วครับดียังไงบ้าง
ก็แตกมันจะแตกตามต้นขึ้นมา
แตกตามต้นขึ้นมาครับอ๋อถ้าเกิดใช้อย่างอื่นจะไม่แตกอย่างนั้นเหรอ
จ้ะ ไม่แตกแตกที่โคนอย่างเดียวตามต้นจะไม่แตก
อ๋ อตามต้นคือแบบไหนครับ
ตามต้น
กิ่ง
ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ที่มันแตกคือตามต้น ที่แตกอย่างเงี้ย
อ๋อกล้องพอมองเห็นไหมครับ
แตก ที่
เห็นเนาะอ๋อถ้าใช้อย่างอื่นจะไม่แตกเหรอ
ไม่แตกมันจะแตกเป็นโคนขึ้นมาอย่างเดียว
อ๋อโคน
อ๋อ
ก็แตกยอด
เกิดจาก
คือเรากิ้มแล้วก็จะแตกยอดเลย
อ๋อถ้าใช้สมแดงแล้วจะแตกตาม
ตาม
ตามยอดที่เรา
กิ่งเลย ตามกิ่งตามต้นเลย
ตัดทิ้งไป ที่เราต้องการกิ่งขึ้นมาพอเราหมดดอกเราต้องตัดทิ้ง
อ๋อ อ๋อแต่งอ๋อครับนะแล้วก็ไอ้ที่พี่ใช้เนี่ยนะ3 ครั้งกี่วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ
7 วัน
7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะแล้วก็ก่อนที่จะใช้โสมแดงเนี่ยเก็บวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่พอจะคำนวณได้ไหมครับ
ช่วงนี้มันก็ประมาณ 3,000 กระดอกอะไร
3,000 ก็ดอก
ตอนก่อนก็เร็วไปพันก็ 2,000 2,000
อืม
แต่นี่มันแต่ละครั้งมันไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
บางทีมันก็ขึ้นเยอะ 4,000 5,000นะ
ครับ
โอ้
โอ้แล้วแต่นะฮะครับ
สี่ห้าพัน
อาทิตย์นี้มันเพิ่งจะเริ่มไปเติมตอนนี้ 3,000 กระดอก
อ๋อ
3,000 กว่า แล้วก่อนใช้โสมแดงประมาณเท่าไหร่นะประมาณ
ประมาณที่เก็บอยู่ก็ 2,000 กว่า 1,000 กว่า
พันกว่า
ครับ ก่อนใช้โสมแดงนะเก็บได้ 2,000 กว่านะครับ 2,000 ก็ดอกนะครับแล้ว1,000 กว่าแล้วหลังใช้แล้วครับ
ตอนนี้มันก็ขึ้นมา 3,000
3,000 กว่านะใช้โสมแดงฉีดไป3 เที่ยวนะครับ
อ่า
นะฮะ ครับ3 ครั้งนะฮะ
ถ้ามันแตกมันจะได้เยอะขึ้น
ครับแล้วก็อย่างที่เห็นเป็นดอกเนี่ยนะ ยังดอกขนาดนี้กี่วันถึงจะ เราเก็บได้ครับ
มันก็จะนุ่นกันมา มันอาจจะเป็น2
หนุนกันมา
วัน
ครับเอาอย่างที่เราจะเก็บวัน
อันนี้เก็บพรุ่งนี้
อันนี้เก็บตรง
นี้อันนี้ดอกที่เราเก็บเนี่ยคือเอาไปใช้ใช่ไหมใช้ได้แล้วนะ
ใช้ ได้
ฝากบอกพี่น้องเราที่ทำกุหลาบด้วยนิดนึงครับพี่เอาความประทับใจ
ก็ใช้ดีนะ
มั่นใจได้
ใช้ได้ ดี
ครับ
ก็ได้เยอะดี
ได้เยอะดีครับเยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
ที่สำคัญราคาประทับใจไหมพี่
เยี่ยม